ใจสร้างบุญกุศล ละกิเลสในตัวตนสาธุชนโปรดพึงสังวร
โอว่าอนิจจาสังขารเอ่ยมาลงเอ่ยสิ้นสุดหยุดเคลื่อนไหวเมื่อหมดหวังร่างกายไม่หายใจ ขาดลมไฟน้ำดินก็สิ้นตามนอนตัวแข็งโศกสลดเมื่อปลดชีพ
มุสาวาทาอย่าโกหกหลอกลวง ทั้งหลายทั้งปวงอย่าหลอกลวงหลอกอำสุราเมรยะสินข้อห้าท่านห้าม ดื่มสุราไม่งามเป็นสิ่งเสพติดไม่ดี
ทำบุญกันบ้างอย่าสร้างบาปกรรม อย่าไปถลำกับอบายมุขทั้งหลาย เหล้ายาเสพติดชีวิตจะพังทลาย ครอบครัววุ่นวายถ้าใจนอกลู่นอกทาง
สังขารคนเรานั้นมันไม่เที่ยง เรานี้ได้แค่เพียง อาศัยร่างกายกายา เกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเรื่องธรรมดา
บาปบุญคือเงาตามเราไม่สิ้นทั่วทั้งแผ่นดินถ้าขาดศีลธรรมจะต้องวุ่นวายเดือดร้อนทุกยามทั่วเขตข้ามจะลุกเป็นไฟ
เขาคิชฌกูฏนั่นเด้อท่านจังหวัดจันทบุรี โดยท่านหลวงพ่อเขียนนำวัดเข้าโรงเรียนนำวัดเข้าสู่บ้านเด้อท่านเอ๋ย เป็นพระนักปราชญ์นักพัฒนาเป็นพระนักบุญนำพาศาสนารุ่งเรืองเด้อพี่น้อง
ก็เมื่อปีสองห้าหนึ่งสาม มีชายห้ามห้ามทำไม่เข้าท่า ขึ้นเขาคิชฌกูฏโดยไม่ศรัทธาเยอยันกล่าวหา ว่าหินอะไร
ถ้าหลวงพ่อท่านรู้คงเสียใจ ที่ลูกไทยล้านไทย ไกลศีลธรรมโครงการนำวัดเข้าสู่ซึ่งหมู่บ้านสร้างวิมานพูนผล ชนรุ่นหลัง
บุญ บุญ บุญทำแล้วสุขใจ กรรม กรรม กรรมจะทำทำไม
มาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศล วอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธา มากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพา จงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผล บุญ
ร้องเพลงนี้ด้วยการร้องสดๆไม่มีเนื้อ ถวายแต่องค์หลวงพ่ออันเป็นที่เคารพของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ
สวัสดีไปยังน้องพี่ชาวเมืองจันทบุรี ขอบอกบุญแฟนๆที่รัก ต้องขอขอบคุณ จะขอบอกบุญ ว่ากันสักที
เจริญสุข ทุกทุกท่าน มาฟังตำนานอันเลิศรู้ชีวประวัติ ท่านพระครูธรรมสรคุณผู้รู้ผู้เบิกบาน
นักแสวงบุญต่างมา นมัสการ รอยพระบาทเขาคิชฌกูฏได้ สีไพรไทยแท้ จะได้ให้รู้เขาคิชฌกูฏเลิศรู้พุทธังสถานนอกจากรอยพระบาทเป็นตำนานยังมีหลายสถานน่าสนใจ
จรีศรีราชา มาร้องแหล เพื่อเผยแผ่ผลงานท่านพ่อเขียน ด้วยคุณงามความดีท่านภาคเพียร ท่านพ่อเขียนเทพเจ้า แห่งจันทบุรี
พุทธาธรรมาสังฆาญาติโยมไหลมาต่างศรัทธาท่านพ่อเขียน ญาติธรรมทั่วทิศวนเวียนมากราบท่านพ่อเขียนขอให้มีโชคชัย รับแจกสิ่งเป็นมงคล ขยันเลิศล้นทำมาค้าขาย
คนยุคนี้สมัยนี้บางครั้งบางคราว ก็มองข้าม พระมองข้ามวัดไป คนที่ครอบครองพระไว้แต่ไม่ได้เป็นคนดีพระก็ไม่ช่วยอะไรได้
เร็วไหม
เร็ว
มันเร็วไหม
ไม่ไหวเลย
ถ้ามาเถียงกันตรงนี้นะเร็วทั้ง
ข้าเอาดาบมาฝาก
พวกมึงบ้าเปล่าวะ
มึงฆ่ามาทำไม
ได้ข่าวว่าถ้ำลับแลเนี่ยมีสาวๆสวยๆใช่ไหมจ๊ะ
ให้ข้าไปเอาแน่นอน พวกเจ้าจะไปไหนกันหรือ
ข้ากับเพื่อนๆจะลงไปข้างล่าง
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ก็คือ วัด
แต่ข้าว่ามันคงไม่ลึกเท่าไหร่ละมั้ง
สู้เด็กวัดก็ไม่ได้ตื่นเมื่อเช้า
อืมว่าเฉาะเถอะผู้ใหญ่กับอีกคนนั่นแหละ
ตอนนั้นเคยเห็น
ไม่เคยเห็น ได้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 
เข้าไปได้หรือไม่เนี่ย แล้วแต่กรรมเก่า
แล้วจะพาไปเมื่อไหร่อ่ะ
เก้าค่ำ
แค่เริ่มต้นเท่านั้น
ก็จะไปเอาเขา อีกไม่นานก็ตายแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทำโอ้ย ทางดีๆก็ไม่พาเดินนะเนาะ
ไง
นั่ง
ก็สำคัญกว่าเยอะนะโยมนะ ผสมกับตานี่เต็มเต็ม
ที่อยู่ พวกชาวบ้านเข้าไปในเมืองข้า
ใครทำดีก็ได้ดีชั่วก็ได้ชั่ว
ป่านนี้มันอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็มา
ถึงวัดมาพึ่งบารมีพระพุทธ
พวกนี้ มันจะของกู
เดินในป่าระวังเสือกินนะกำนัน
เฮ้ยไอ้บ้าอยู่ในป่าก็ห้ามพูดเรื่องเสือ
มามานี่จับจับจับ
ขอให้ทุกคนระวังตัวด้วย
มึงไม่หยิบมาเยอะๆอ่ะ
วันหน้ากลับมาเอาใหม่ได้ หรือมันเป็นเพราะสมบัติบ้านี่วะ
ไม่เกิน
ยุ่งคุณรู้เลย เดินไปจะเหยียบใครบ้าง
นั่นไง
ถึงก็ล้มเจ็บป่วยตายก็
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจำไว้
เขาคิชฌกูฏหรือเขาพระบาทหลวงนี่ เดิมจริงๆ
เฮ้ยพวกเราย้อนยุคมาอยู่บ้านเมืองบางระจันหรือเปล่า
ใครเข้ามาแล้วจะออกไปคงลำบาก
พวกเราไม่เจตนาจะมาเมืองของพวกนายหรอก
ก็ดีทีเหมือนกันนะ ไป
แปลกเว้ย ก้นหอยเนี่ย
โอ้ นี่มันต้องเป็นเมืองมาก
เอ็นจึงเจนดูทางละเมืองแห้ง
มาดีใจจริงๆที่ได้พบรอยพระพุทธบาท
เฮ้ยพวกเราทำอะไรกันวะ นี่ไม่น่าสงสารเลยวะ ทำหน้าเลยเขียน ข้าสองคนจะตาม
ถึงกูจะตัวเตี้ยก็ลูกพ่อมึงแล้วเว้ย
อ้าว ทำอะไรกันล่ะ
ทอดแห
มีน้ำมันหรือยังล่ะ
มีตะหลิวมีกระทะด้วยทุย
เปาะ
แยกคำพูดกูอีกแล้วเนี่ย นี่เอ้ย
ใครเป็นคนชวนเพื่อนหนีการเรียนไปบอกมาสิ
อุ้ย นึกว่าบาท โอ้ยกำลังหิวอยู่พอดีเลยเนี่ย
ท่านกำนันน่ะมีธุระอะไรกับอาตมาเหรอ
เป็นเจ้าอาวาสแทนหลวงพ่อลุ่งที่มรณภาพ
อาทิตย์เราไปไหน
ฉันก็ว่าจะไปไหว้รอยพระบาทเหมือนกันแหละ
อบายมุขวัดเรานี่ไม่มี โจรขโมยไม่มีคนจะมาทำบุญ
ไม่มี
เฮ้ยมีนี่ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ลูกเต้าเหล่าใครทำให้เดือดร้อนถ้ากำนันไม่มานี่ใครจะดูแลเออลูกเต้าเราใครต้องดูแลไม่ใช่ว่าวัดบาจัดงานอย่างนี้จะมาทำอย่างนี้ได้อย่างไรจริงไหมครับหลวงพี่ ไปตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างนี้นะเขาเรียกว่าพระร่วง ที่พระหาย